สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook dot com slash bigglive บอกและเว็บไซต์ ITCOOLGANG นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวโปรแกรมหนึ่งนะครับ ที่ถ้าคุณมีมือถือระบบปฏิบัติการ Android หรือ iOS นะครับ ถ้าต้องการที่จะลิงก์ขึ้นหน้าจอนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นมือถือที่ไม่ได้มีราคาแพงมากมายนัก มันจะทำได้อย่างไร และมันมีโปรแกรมอะไรที่แนะนำบ้าง วันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมที่มีชื่อว่า iMyFone นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่พัฒนาโปรแกรมนะครับสัญชาติจีน แล้วก็มีโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับ เป็น Screen Mirror ดึงจากหน้าจอมือถือขึ้นไปได้ทันที พร้อมแล้วมารับชมกันได้เลยครับ
เอาละครับนี่ก็คือหน้าตาของโปรแกรมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ จุดเด่นของมันก็คือเนี่ยมันสามารถที่จะใช้งานทั้งคีย์บอร์ด กล้องถ่ายรูป แล้วก็รวมถึงรูปแบบต่างๆได้ค่อนข้างเยอะ ขยายหน้าจอตั้งค่าต่างๆ แล้วก็มีปุ่มแบบ Android ด้วยนะฮะ วิธีการนะครับ ตอนนี้คือผมได้ setup มือถือเครื่องหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเสียบ ยู เอส บี นะครับ เข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้ครับ นี่เราก็เลือกมือถือเครื่องนั้นไปเลย หลังจากนั้นปล่อยให้มันทำงานสักพักหนึ่งนะครับ ในตัวหน้าจอตอนนี้คือต้องกด allow พอกด allow เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะคือแบบนี้ครับ นี่จะกดแบบนี้ขึ้นมานะฮะ ซึ่งไอตัว MirrorTo เนี่ย มันก็จะมีจุดเด่นก็คือว่าเราสามารถที่จะเอาเป็นหน้าจอของเครื่องเรานะครับ ก็คือเครื่องมือถือนั่นแหละ หรือว่าจะเป็นการ disconnect ครับ สามารถกดจากตรงนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะควบคุมด้วยเมาส์ได้ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็ยังสามารถที่จะเปิดอ่านข้อความนะครับ แล้วก็ใช้งานแบบมือถือทั่วไปเลยนะครับ เนี่ยอย่างเช่นว่าไม่เอาข้อความนี้สามารถ delete ได้นะครับ แล้วก็สามารถเอาเสียงมือถือเนี่ยเข้ามาข้างในด้วย แต่ว่าผมไม่เอามานะฮะ คือการทำงานต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่ามันทำงานแบบเดียวกับมือถือเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เราสามารถจะพิมพ์ข้อความตอบได้ เช่นผมพิมพ์ เอส เอ็ม เอส ละกันเนาะ เนี่ย สมมติเอาสักคนหนึ่งนะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับว่า เนี่ย hello หรือสวัสดีก็ได้ แต่แต่ภาษาไทย ภาษาไทยยังไม่น่าจะรับนะ เดี๋ยวขอลองดูดิ ภาษาไทยเนี่ยยังไม่รับนะครับคุณผู้ชม ก็อาจจะต้อง กดเอง ที่จอนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ยังสามารถที่หนึ่งนะครับ ก็คือสามารถที่จะเลือก เปิดเป็นกล้องได้นะครับ แล้วก็สามารถปิดหน้าจอ คือปิดหน้าจอมือถือเฉยๆนะครับ แล้วก็รวมไปถึง การใช้ Record Screen ได้นะครับ stream ได้ ขยาย full screen โอ้อย่างนี้ขยายเต็มหน้าจอได้หมดถือว่าดี แล้วก็แน่นอนครับว่ามันก็จะมีแบบ multitask ต่างๆ เช่นว่าเออจะ capture หน้าจอเราจะเลือกไฟล์เป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็สามารถเลือก quality ของหน้าจอได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เราสามารถเลือกได้อยู่แล้ว เพราะว่าเราสามารถอัดหน้าจอไว้เฉยๆได้นะครับ เพราะว่าก็เป็นแบบที่ซื้อในราคาสูงสุดนะครับ หนึ่งปีก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทก็ถือว่าไม่ได้แพงอะไรมากมายนะ ส่วนปุ่มสกรีนตรงนี้ กด ไม่ไปครับ ไม่รู้เป็นอะไร แต่เราสามารถที่จะกดตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถที่จะเลือกแบบ ใช้งาน multitasking เหมือนมือถือได้เลยนะฮะ ก็เรียกว่า stream มาแบบเต็มพิกัดเลย ถ้าสมมุติว่าคุณเล่นเกมนะครับ คุณก็สามารถที่จะพลิกเป็นแนวนอนได้ เช่นแบบไหน เดี๋ยวเราสาธิตให้คุณดูครับ นอกจากโปรแกรมที่เราแนะนำไปนะครับ ในตัวของ iMyFone นะครับ ก็ยังมีโปรแกรมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโปรแกรมเกี่ยวกับ การจัดการเรื่องเสียงนะครับ ก็คือยังสามารถที่จะเล่นเอฟเฟกต์เสียงได้ มีเรื่องของโปรแกรมเกี่ยวกับ Repair นะครับ แล้วก็มี Debug นะครับ ก็คือเป็นการสำรองข้อมูลอะไรเงี้ย คือสามารถดาวน์โหลดข้อมูลกลับมาได้แล้วก็ยังมี transfer ระหว่าง WhatsApp ได้ด้วยนะครับ แล้วก็โปรแกรมอื่นๆอีกมากมาย ตามที่คุณได้เห็นอยู่นี้ครับ
เอาละครับ หลังจากที่เราได้เห็นโปรแกรมไปทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ถือว่าโปรแกรมนี้มีราคาที่ไม่ได้แพงมากรายปีที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าลูกเล่นต่างๆนั้นมีให้ครบว่าราคานี้ถูกมาก และยังมีรูปแบบของรายเดือนด้วยนะครับ ซึ่งจะราคาถูกกว่า แต่ว่าถ้าแนะนำก็คือรายปีไปเลยดีกว่า คุ้มค่ากว่าแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่กับคลิปรีวิวในครั้งหน้าจะเป็น gadget อะไรนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ รวมถึงใน facebook dot com slash bigglive ครับ